ก่อนอื่นเราก็ต้องยอมรับเลยว่าสังคมไทยกับ ระบบบริการอย่างหนึ่งเนี่ยก็คือเรื่องของการสงเคราะห์เนี่ย มันยังจำเป็นอยู่นะคะ ก็ตั้งเป้าหมายว่าที่เคยคุยกับอาจารย์ว่าเออก็ดีนะมีร้านมือสองคือเรา เรามีรายได้ที่มาจากทุกคนรวมกันนะนะแล้วเราก็มีการซื้อขาย มีการมีคนเข้ามาดูสินค้าของเราอะไรเงี้ย ทำให้เราได้พัฒนาด้วยว่าตัวสินค้าเราเนี่ยเราจะจัดวางยังไง แล้วส่วนไหนต้องต้องอยู่กับส่วนไหนที่มันแบบคนเข้ามาเลือกได้ง่าย แล้วก็เป้าหมายหลักๆคือเอาเงินตรงนี้หลังจากที่เหลือจากค่าใช้จ่ายนะคะ ก็ไปช่วยเหลือคนพิการที่อยู่กับบ้าน เป้าหมายหลักเลยคือตรงกันกับอาจารย์
เจตนารมณ์เดียวกัน
<laughs> ใช่ใช่
<laughs>
ช่วยเหลือยังไงก็คือเหมือนกับว่าหนึ่ง ที่มองไว้ที่คุยกับอาจารย์ว่าเรื่องของการปรับสภาพบ้าน ถ้าเรามีเยอะ แล้วเรื่องสองก็คือเหมือนกับให้ชีวิตประจำวันเขาดีขึ้น ก็คือเรื่องของการสงเคราะห์นะคะกับอาหารข้าวสารอาหารแห้งอะไรเงี้ยสิ่งที่จำเป็นแพมเพิร์ส แผ่นรองลูกสวนอ่า เนี่ยค่ะปัจจัยหลักๆอันดับแรกคือพี่หวังว่าคนในชุมชนยอมรับคนพิการมากขึ้น
อืม
คือมองเห็นความสำคัญว่าเออมันต้องมีคนพิการออกสู่สังคม เพราะว่าสังคมจะได้ปรับสภาพแวดล้อมให้ ให้เหมาะเรื่องด้านกายภาพระบบขนส่งสาธารณะ แล้วก็เรื่องทัศนคติ ที่ว่าคนพิการก็คือมนุษย์ในสังคมที่เหมือนกับ <laughs> อยากจะมีชีวิตเหมือนคนทั่วไปอะไรเงี้ย
<laughs>
<laughs> ก็สำเนา
ยุ่งยาก ใช่ยุ่งยาก
สำเนาบัตรคนพิการสำเนาบัตรประชาชนก็ยื่นให้อาจา
ขั้นตอนยุ่งยาก
รย์ดีค่ะดี
เรื่องยาก
ส่งทางไลน์ก็ได้
<laughs> แต่บางคนบางคนถ้าสมมติสำหรับคนที่ไม่มีไม่มีบัตรประชาชน
<laughs>
หรือไม่มีบัตรคนพิการสมมุติเราเจอเคสนั้นแต่ที่นี่ไม่เจอเนอะ หรือเจอบางคน
อืม มันก็มีนะคนที่เขาไม่ยอมจดทะเบียน
เอออ๋อพิการแต่ไม่ยอมจดทะเบียนอ๋อเนี่ยกรณีเนี้ย
อ่า และอีกอย่างก็ยังไม่พ้นการรักษา หมอยังไม่ประเมินอ่า
ยังอยู่ในกระบวนการ อยู่ในกระบวนการรักษาซึ่งหมอ
ใช่
ยังมีหวังว่าจะหายแต่ แต่มันอาจจะริบหรี่
อ่ามัน มันจะต้องสิ้นสุดการรักษารู้สึกว่าหกเดือนหรือ
<laughs> อ๋อ
หรือหนึ่งปีเนี่ยพี่ไม่แน่ใจ
ก็คือพิการแล้วแหละแต่ว่ายังไม่ได้รับการประเมินจากหมอเพราะว่า
อ่า
หมอประเมินเข้ามาเมื่อไหร่เนี่ยคือหมอต้องใช้ชื่อหมอการันตี
ใช่ใช่
การันตีเพราะว่านั่นคือเบี้ยคนพิการที่รัฐต้องจ่าย นั่นคือสิ่งช่วยเหลือหรือสวัสดิการ
อ่าระบบอื่นๆค่ะ
ที่รัฐต้องจ่ายเพราะฉะนั้นหมอคนนี้จะจะประเมินใครสักคนแล้วระบุว่าเขามีบัตรคนพิการเนี่ยหมอจะต้องคือเรียกว่า
จะต้องเป็นหมอเฉพาะทางด้วย
เออ ค่ะแล้วก็ต้องมีความ
อ่า
มั่นใจและมีความเสี่ยง <laughs> มีความเสี่ยง <laughs> เอาเป็นว่ากว่าจะได้เนี่ยมันอาจจะพิการจริงผ่านไปแล้วเป็นปีก็ได้
อ่า ใช่ หรืออีกส่วนหนึ่งเขาก็ยังไม่ยอมรับความพิการ
อ๋อตัวเขาตัวของเขา
ไม่ ไม่ประเมินไม่อะไรเนี่ย จะรอหาย
อืม
จะหายอ่ะ ต้องทำงั้นงี้จะหาย แต่จริงๆแล้วพอความพิการมันไม่หาย
อืมทีนี้ถ้าเราเข้าระบบ ถ้าเราเอ่อใช้ระบบของรัฐบาลมาจัดการเนี่ย เราจะเข้าไม่ถึงคนในกลุ่มเนี้ยที่ยังไม่ได้บัตรพิการ
ส่วนใหญ่จะอายุสี่ห้าสิบเนาะ
อืม
เส้นเลือดสมองแตกตีบตันเนี่ย
อ๋อ
เขาจะไม่ค่อย
พวกพิการจาก
รับความพิการ
เส้นเลือดสมองตีบแล้วแตกแล้วตันแล้วอาจจะบาดเบี้ยวอาจจะขาเดินไม่ได้อะไรพวกเนี้ยค่ะ
อืม อืมอืม พี่ป้าน้าอาเยอะ อย่างในเขตเทศบาลนครอ่ะสิบสิบกว่าชุมชนอ่ะ ส่วนใหญ่เกือบร้อยเปอร์เซ็นต์อ่ะ เส้นเลือดแตกเยอะ
อืม
อย่างพิการอย่างพี่ตอนนี้หาไม่ค่อยได้ละ
อย่างพี่ก็คือกำเนิดใช่ไหมคะ
อ่ากำเนิด เป็นโปลิโอ แล้วก็พวกอัมพาต อัมพาตค่อนตัวก็ไม่ค่อยมีแล้วส่วนใหญ่ชนแล้วตายเยอะ <laughs> มันรุนแรงขึ้นไง
อืมค่ะเอ่อคนพิการเนี่ยฮะเรานอกจากเขามีความด้อยโอกาสทางด้านกายภาพแล้วอะค่ะเขายังจะด้อยโอกาสทางด้านการ การที่จะ รู้ในสิทธิของตนด้วยอะนะคะหรือกระทั่งเอกสารหายเนี่ยเอ่อบางคนก็ไม่ได้รับการเอาใจใส่จากทางบ้านทำให้มันหายแล้วหายเลยบางคนหายตั้งแต่มันเป็น เขาเรียกว่า กระดาษ อะไรนะใบเหลืองอะไรนะ บัตรประชาชนที่แผ่นสีเหลืองอะค่ะนะคะแล้วพอ หายแล้วหายเลยแล้วทีนี้ก็ไม่มีใครพาไปทำบัตรต่ออายุ นะคะแล้ว บางทีพอเขาย้าย เขาย้ายที่ไปเรื่อยๆอ่ะอย่างเช่นที่เนี่ยก็อาจจะมีคนย้ายที่มาจากที่อื่นใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นพอคนพิการย้ายที่ไปเรื่อยๆอ่ะเคยเจอคนที่ภูเก็ตแต่ย้ายไปอยู่สมุทรสาครนะคะพอขอบัตรเนี่ยเขาก็บอกว่าเขาไม่มีเขามีแต่บัตรเหลืองใบเนี้ยค่ะแล้วจะได้ลดไหมคะ เออเราบอกว่าโอ้มีใบเหลืองแล้วแล้วทำไมไม่ทำบัตรเออ ประชาชนล่ะเอาใบเหลืองไปเขาก็ทำได้นี่พอมีบัตรประชาชนก็จะตามมาด้วยบัตรบัตรคนพิการอะไรเงี้ยใช่ไหมคะเขาบอกว่าไปติดต่อแล้วค่ะทางจังหวัดก็คือแนะนำว่า เขาบอกว่าเขาเก็บข้อมูลผ่านฐานข้อมูลที่เป็น เอ่อคอมพิวเตอร์เนี่ยแค่พศหนึ่งอ่ะแต่ถ้าเก่ากว่านั้นน่ะเขาก็ไม่ได้เก็บไว้เพราะฉะนั้นทางจังหวัด ก็เลยแนะนำว่าให้ไปยังจังหวัดเกิดจังหวัดที่เกิดแล้วจึงจะได้ทำบัตร ค่ะแต่ด้วยระยะทางและด้วยการเงินมันจึงยากลำบากไปทั้งหมดยากทั้งการเดินทางยากทั้งค่ารถที่จะต้องไป ดังนั้นเขาก็เลยเป็นคนพิการที่อ่ะไม่มีบัตร ก็ไม่เป็นไร ก็ใช้ชีวิตไป เขาก็จึงลักษณะอย่างนี้ค่ะเป็นตัวอย่างที่ว่าเออก็เลยไม่มีบัตรเอ่อ ประชาชน ไม่มีบัตรคนพิการ อย่างเงี้ยค่ะก็เพราะฉะนั้นเขาเหล่านี้เนี่ยถ้า ถ้าเป็นลักษณะองค์กรของรัฐอะค่ะจะไม่เขาเหล่านี้จะไม่สามารถเข้าถึงบริการได้เลยค่ะเพราะเขายอมที่จะ ขออยู่เฉยๆดีกว่า ขออยู่ก้นซอยก็ได้อยู่ก้นบ้านก็ได้ ไม่ไม่จำเป็นต้องขอความช่วยเหลือใครก็ได้อะไรเงี้ยแต่นั่นคืออืมคุณภาพชีวิตเขาก็น่าน่าเห็นใจไงคะถ้า ถ้าด้วยเอ่อถ้าด้วยกระบวนการของของรัฐเนี่ยไม่ ไม่ ไม่ได้มีช่องทางให้สำหรับคนเหล่านี้อะค่ะ ก็ ลักษณะของร้านมือสองอย่างอย่างแบบ ด้วยหัวใจอย่างนี้ค่ะเราสามารถที่จะให้เขาเข้าถึงเราได้เข้าถึงซึ่งกันและกันได้เพราะฉะนั้นเราเนี่ยสามารถให้ได้ในคนพิการที่ไม่มี ไม่มีบัตรประชาชนหรือไม่มีบัตรผู้พิการ หรือบางคนพิการที่ว่ายังไม่ถึงเวลาพิการได้แป๊บเดียวยังไม่ถึงเวลาที่หมอจะประเมินให้เลย เขาก็เลยยังไม่ได้บัตรคนพิการอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าตัวเขารู้สึกว่า ก็อยากไปทำมาหากินแล้วอะ เราจะรอนี่รอไปถึงเมื่อไหร่เนี่ยถึงจะได้รับการประเมินใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเราก็เลยไม่ต้องการให้เขารอแล้วก็ชีวิตมันก็ต้องดำเนินไปการทำมาหากินเขา ถ้าเขาสามารถทำได้กำลังใจเขามีศักยภาพเขามี ก็ควรจะได้ อะไรบางอย่างไปช่วยเหลือซึ่งก็คือรถโยกหรือรถวีลแชร์ตามลักษณะของเอ่ออาการแล้วก็ความเหมาะสมกับร่างกายเนี่ยแหละค่ะก็มองว่าเออร้านมือสองลักษณะของเอ่อฟรีสไตล์แบบนี้ก็น่าจะเข้ามาช่วยเติมเต็มเอ่อ ช่องว่าง
เปลี่ยนค่ะ มันสะดวกสบายขึ้น แล้วก็ธรรมดาคนพิการหนึ่งคนเนี่ยสิทธิ์ได้รับรถหนึ่งคัน ก็ต้องไปรับที่โรงพยาบาลประจำจังหวัดนะคะ ก็ต้องให้คุณหมอออกใบรับรองด้วยว่าคนนี้เหมาะสมจะได้รถ ก็ไปดูขนาดรถดูสภาพรถ แต่ส่วนใหญ่โรงพยาบาลประจำจังหวัดรถก็ไม่ค่อยมาถึงเท่าไหร่ ก็ไปสถาบันสิรินธร เพื่อการฟื้นฟูสมรรถภาพทางการแพทย์แห่งชาติ แต่นั้นก็จะต้องดูว่ารถที่เขาบริจาคมามาหรือยัง ถ้าเราไปแล้วเสียค่ารถฟรีก็ไม่มีรถเราต้องกลับ เขาจะจะลงชื่อไว้ขอรถ
วันนั้นก็ฟรี
ใช่
วันนั้นก็ฟรีไปค่าใช้จ่าย
วันนั้นเอาไปซ่อมสี่หรือห้าคนน่ะซ่อมไม่ได้เพราะอะไรไม่มี
แล้วคันนี้ได้ซ่อมหรือยัง
อย่างนี้พี่
ยัง ในตอนนี้ล้อ
น้องเขาหาล้อมาให้
อืม
ตอนนี้ก็เลยสั่งทางเน็ตล้อสองสองคู่ คนพิการโทรมาว่าพี่ล้อหนูก็พังจะซื้อไหมล่ะ <laughs> ซื้อก็ซื้อด้วยกันอะไรเงี้ย
อืม
แต่ถ้าคนพิการตามบ้านไม่มีเงินซื้อเพราะว่าเบี้ยความพิการเขาแปดร้อย แล้วครอบครัวก็เออนอนง่ายดีแล้วไม่ต้องไปไหนมาไหนลำบากเราสามารถที่จะเข็นรถไปทำกับข้าวเองได้ เข้าห้องน้ำเองขึ้นขึ้นลงเตียง หรือจะขึ้นรถโดยสารไปโน่นมานี่ก็ได้ คือเปรียบเหมือนเป็นขาเนาะเป็นขา
อ่า ค่ะ
อันนั้นในเชิงกายภาพแล้ว
ใช่จิตใจคือมันมี
ใช่เรารู้สึก
อิสระที่เราจะทำอะไรก็ได้ ในขอบเขตที่เราบางพื้นที่เราไปไม่ได้เงี้ยถ้าเราไปได้เราสามารถอิสระในทุกที่
แล้วคนรอบข้างเขามองเราอย่าง
ก็เออเก่งจังเลย
เปลี่ยนเปลี่ยน
เห็นรถได้ด้วยไปไหนมาไหนด้วยตัวเองอะไรเงี้ยรถสวยนะ
<laughs>
<laughs> แล้วเจอนั่งรถใหม่ๆรถสวยรถดี <laughs> เราก็ถามอยากนั่งไหมล่ะไม่เอา
ถ้าอย่างนั้นก็แสดงว่าพอเราได้รถมาเนี่ยมันทำให้เรามีสังคมที่เปลี่ยนไปด้วย
ใช่ใช่มีศักยภาพมากขึ้น
รู้สึกมีกำลังใจขึ้นไหม
ก็มีนะมีคนเข้าใจไงเนาะ
อืมใช่
<laughs> มีคนเข้าใจว่าอยากได้รถมีค่ะบางทีก็ให้เขาเข้าถึงสิทธิ์เบื้องต้น ต้องไปรับการประเมินแล้วก็ต้องได้รับรถหนึ่งคัน แต่อีกส่วนนะแบบว่ายัง ไม่ถึงเวลาเขาจะได้รับรถก็โทรหาอาจารย์โป่ง
สายด่วน
<laughs> อันนี้ได้เร็วด้วย
อันนี้สายด่วน
<laughs> ลัดทางลัดเลย อาจารย์โป่งเดี๋ยวนี้การันตีแล้วได้รถแน่นอน
ได้แล้วแน่นอน
ยังยังยังพื้นฐานยังจำเป็นอยู่นะแล้วก็ส่วนที่สองก็คือเรื่องของอาชีพมั้ง ที่ให้รถให้คนพิการออกนอกบ้านได้สะดวกแล้วก็หมายถึงไปทำเกี่ยวกับอาชีพได้มากขึ้นที่เขาเลี้ยงตัวเองได้ ไม่ต้องพึ่งภาระทางรัฐมาก
คำว่าพื้นฐานก็คือข้าวอาหารอ่าประมาณนี้
อ่า มันก็ยังจำเป็นส่วนหนึ่ง
ก็คือที่
หลักๆเลยอ่ะ
เอ่อที่เราคุยเกี่ยวกับว่าจะไปเยี่ยม
ใช่
บ้านคนที่อาจจะไม่มีข้าวสารกรอกหม้อแต่นอนติดเตียงอยู่อย่างเงี้ยเนี่ยเอาข้าวสารอาหารแห้งไปเยี่ยมเขาเหล่านั้นแล้วพี่น้องก็บอกว่าอาจารย์โป่งอะ
อืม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 
เสียงเนี่ยได้เลย
ร้องเพลง
เสียงอะมีอะไรนะ ฟังแล้วเบิกบานเหรอ
เอ อดูคุยอาจารย์โป่งแล้วสนุก
เขาก็เลยจะชวน
ไม่มีทุกข์ไม่มีทุกข์
ไม่มีทุกข์ ก็จะชวนอาจารย์โป่งว่า
อาจารย์โป่งร้องเพลงนะแล้วคุย เดี๋ยวเราเก็บข้อมูลจดเอง
ฝ่าย entertain
อ่าอ่า
ฝ่ายเก็บข้อมูล
รู้เก็บข้อมูลให้ความรู้แล้วก็ให้เขาเรียนรู้เรื่องคนพิการความพิการให้มากขึ้นเพราะพอเป็นคนพิการปุ๊บเนี่ยนึกว่าตัวเองทุกข์อยู่คนเดียวอะเราไม่ได้เขาไม่ได้รับประสบการณ์อะไรจากคนอื่นเลยอืมเราจะนำประสบการณ์ตรงนั้นไปให้เนาะ
อืม
ทางเชิงสังคมนี่เชิงกายภาพเรื่องความพิการ
จับคู่
จับคู่
จับคู่เยี่ยมชุมชน
ชมพู่กับโป่ง ก็ขอบคุณที่อาจารย์โป่งให้อะไรอะ ให้ความฝันเราเป็นจริงนะเราฝันว่าอยากมีร้านแบบอาจารย์มั่ง โอ้ยดีนะอาจารย์มีร้านที่มหาลัยตอนนั้นเคยคุยกันนะอยากทำมั่งตอนนั้นก็ ก็เอาของมานะแต่ว่าไปขายตามตลาดนัด แต่เนี้ยเราเหมือนกับเราไม่ต้องขนแล้วโอ้โหขนเหนื่อยมาก
อืม
แล้วพอความพิการด้วยบวกกับขนของด้วยเนี่ย
ก็ยากเนาะ
เราต้องจ้างคนมาไม่คุ้มไง แต่นี่เราแบบว่าอยู่กับร้านเนี่ยเดี๋ยวเราก็มานั่งขายได้คนนั้นคนนี้ก็มานั่งแทนได้อืม เราโปรโมทอย่างเดียวเนี่ย
พานบุญอย่างหนึ่งที่นำส่งให้อาจารย์โป่งได้มาแถวนี้ค่ะแล้วก็ได้มาเห็นป้ายชมรม แล้วอาจารย์ก็แกล้งรู้ว่าแกล้งแวะเวียนมาซื้อของเพื่ออยากจะมาสอบถามมากกว่าเพราะว่าเขาอาจจะมีแบบจิตใจที่อยากจะช่วยเหลือตรงนี้พอเห็นช่องก็อยากจะเข้ามาแล้วก็เป็นช่วงจังหวะที่ อุปกรณ์ของชมรมมันเสื่อมสภาพเพราะว่าเราทำตรงนี้มานานมันก็หมดอายุอย่างคอมอย่างเงี้ยแล้วก็เครื่องปริ้นหรือว่าหอกระจายข่าวหมดอายุมันเสียหมดอะค่ะ ก็พอคุยกับอาจารย์แล้วเราก็ปรารภกับอาจารย์ว่าจะทำยังไงดี ที่ว่าเราจะสามารถระดมทุนเพื่อมาทำตรงนี้ค่ะ เนี่ยอาจารย์ก็เลยบอกว่าดีเลย <laughs> อาจารย์มีของที่ได้รับบริจาคมามากมายอาจารย์ก็อยากจะเป็นสะพานบุญด้วย เพื่อมาส่งเสริม ส่งเสริมให้กับชมรมได้มีกำลัง เพื่อส่งต่อคนอื่นอีกทีหนึ่งด้วย ความที่ตัวเองเคยขายของแล้วก็ เวลาไปประชุมที่อื่นเราก็จะเห็นคนที่อื่นเขาทำอย่างเงี้ยเราก็คิดว่ามันไม่ยากเพราะว่าการที่เราทำตรงเนี้ยมันก็เป็นเหมือนระดมทุนด้วยให้ด้วยอะไรแบบเนี้ยมันก็เลยไม่มีอะไรที่ซีเรียส คือได้ก็เอาได้มากได้น้อยก็เอาอันไหนที่ไม่ได้ก็ให้ฟรีหรือคนที่ไม่มีกำลังแต่อยากได้เราก็ให้อย่างเงี้ยค่ะก็การดำเนินการก็คือเวลาที่เราได้เงินมาเราก็จะใส่กล่องตรงเนี้ยค่ะ ใส่รวบรวมเอาไว้ ก็อาจจะ อพอมันได้สะสมมากขึ้นเราก็อาจจะ ประชุม กันว่าเราควรจะเอาไปใช้จ่ายอะไรก่อนอย่างเงี้ยค่ะก็อาจจะ เป็นมติในกรรมการที่หรือ อ่า
กรรมการชมรม
ใช่ค่ะ เพราะเราจะมีกรรมการว่าเราควรจะ ทำยังไงก่อนเป็นสิ่งแรกสิ่งสำคัญอะไรเงี้ยคือเราจะแชร์ความรู้กันก่อน ค่ะ แค่แบบว่าบางทีมีคนพิการผ่านมาเงี้ยบางทีเราก็เรียกเขามาเอาเสื้อไป เรามีนมกล่องที่เราได้รับบริจาคมา เราก็จะให้เขาไป ค่ะ
คนไร้บ้านเดินผ่านมา
เราเราเอ่อค่ะ ใช่ หรือคนเฒ่าคนแก่ที่ยากจนอะไรแบบเนี้ยได้โอกาสเราก็จะให้ไปอย่างเงี้ยค่ะ ก็ ก็คงเป็นอะไรที่เพิ่งจะเป็นจุดเริ่มต้นนะคะ อาจจะ นานไปแล้วอาจจะ ใหญ่กว่านี้ แล้วก็ เราอาจจะมีหน่วยงานอื่นที่เห็น หรือ อาจารย์ที่จะมีแบบเพื่อนๆหรือมีเขาจะมีเครือข่ายของเขาค่ะ ก็อาจจะมาช่วยส่งเสริมอีก ก็คิดว่าน่าจะ ดีขึ้นมากกว่านี้ค่ะ
ได้รู้จักจากตอนที่ได้เข้ามาเรียนป.ตรีที่นี่แหละค่ะ เพราะว่าตอนนั้นร้านมือสองได้ดำเนินการเปิดร้านอยู่ รู้จักอาจารย์สรัญญาทั้งด้วยได้เรียนด้วยกัน แล้วก็ได้พบอาจารย์ตอนที่อยู่ที่ร้านมือสองนั่นเองค่ะ เพราะว่าอาจารย์เป็นคนดูแลร้านอยู่ เคยเข้าไปร่วมบ้างค่ะ เวลาที่อาจารย์หรือว่าทางทีมของร้านมือสองเนี่ยประกาศหา อาสาสมัครเนี้ยค่ะเราจะไปช่วยแบบประชาสัมพันธ์เสียงตามสายว่าเออมีร้านมือสองอยู่ตรงนี้นะรายได้ส่วนใหญ่เอาไปใช้ทำอะไรเพื่อให้เกิดประโยชน์อะไรบ้างเงี้ยค่ะค่ะ เพราะว่าได้รู้ว่าเงินที่เราจากการที่เราช้อปปิ้งทั่วๆไปเงี้ยค่ะ มันได้นำไปใช้ประโยชน์เป็นประโยชน์ต่อผู้อื่น แล้วก็ยังช่วยในเรื่องของในแง่ของสิ่งแวดล้อมนะคะ ช่วยในการด้าน reuse recycle อะไรเงี้ยค่ะ ซึ่งจะช่วยลดขยะที่จะต้องนำไปกำจัดในขั้นตอนสุดท้าย ซึ่งได้ประโยชน์ทั้งสองทางค่ะ ช่วงป.ตรีหรือว่าในตอนปีหนึ่งเนี่ยค่ะได้มีการ เจอเพื่อนๆจากต่างคณะเยอะแยะมากแล้วด้วยกิจกรรมดีๆของร้านมือสองเนี่ยก็แน่นอนว่าจะต้องมีการบอกต่อค่ะ มองว่าเป็นประโยชน์แล้วก็น่าสนใจมากค่ะ ควรเป็นกิจกรรมที่ได้รับการสนับสนุนแล้วก็ผลักดันอยู่ตลอด เพราะว่านอกจากจะได้ช่วยเหลือในด้านของสังคมแล้วในด้านสิ่งแวดล้อมก็มีการ ฟื้นฟูหรือว่า ผลักดันในด้านนี้ด้วยเช่นกันค่ะ